จุงกะสวัสดีคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวย วันนี้นะฮะ เราก็มาเป็นวันที่ อะไรนะ พบกันวันนี้กับวันที่ 31 นะฮะเดือน สิงหาคมพุทธศักราช 2567 นะฮะวันนี้ผมจะมาสรุปตัวเลขให้ ซึ่งวันนี้มาไกลนะเราจะมาสรุปที่ตัวนี้ เลขให้กับท่านในวันนี้ เดี๋ยวไปดูว่ามีเลขอะไรบ้างนะ แต่ตอนนี้ให้ท่านได้ ดูเยี่ยมชมนะฮะวัด นะวัดวัดหนึ่งนะที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะเป็นวัดไตรสามัคคีนะ
แม่ไปจุดธูปก่อน
ครับนี่ก็คือเป็นพญานาคนะที่สวยงามที่สุดนะในเวลาขณะนี้นะค่ำคืนนี้ นะฮะดูนะฮะว่าที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง นะ จุดนี้เป็นจุดทำบุญนะฮะ และตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่หลายคนก็มานะฮะอย่าลืมว่า พญานาคนะฮะที่อยู่ <coughs> มุม ด้านซ้ายมือของท่านนะฮะ มีที่ไปที่มานะใครที่มาแล้วนะถ้าอยากรู้ว่าที่ไปที่มาตรงนี้คืออะไร ท่านสามารถมาถามได้นะฮะทักมาถามก็ได้นะว่าสิ่งที่ผมบอกนั้น ที่ไปที่มาเป็นอย่างไรจาก หัวพญานาคมุม นะด้านซ้ายนะที่ผมชี้นะที่ผมชี้นะ ก็จะมีที่ไปที่มาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่ฮะ ผมพยายามให้ท่านดูใกล้ๆว่าที่ไปที่มาของพญานาคตัวนี้เป็นอย่างไร นะหลายคน นะ มาที่นี่ไม่รู้นะแต่หลายคนก็อาจจะรู้นะ นี่ฮะ เป็นบรรยากาศวันนี้นะฮะคุณผู้ชมได้ดู นะบางคนเคยมาแต่ตอนกลางวันนะฮะแต่ตอน กลางคืนท่านเคยมาบ้างไหมนะ ถ้ายังไงก็ มาได้นะเรามีที่พักมีอะไร ในวัดก็สามารถพักได้นะ แล้วก็ ใกล้ๆโรงแรม ก็มีเฮ้อ เนี่ยบรรยากาศดูสวยๆงามๆนะฮะวันนี้ นี่ฮะก็ให้เยี่ยมชมทุก มุมเลยฮะที่ผมอยากให้ท่านดูในเวลา ขณะนี้นะฮะ ผมให้ท่านดูว่าทุกมุมกล้องทุก ทิศทางนะฮะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ให้ท่านดูนะ นี่ฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพระใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญก็เชิญชวนนะ ครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนนะฮะจะต้องมาไหว้สักการะนะฮะ ซึ่งการไหว้ก็คือเราก็จะมาบูชานะตามกำลังศรัทธานะ ธูปเทียนนะ แล้วก็พวงมาลัย นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะมาขอโชคขอลาภนะฮะตรงนี้นะ วันนี้ผมเองก็พาน้องน้อยมาด้วยนะ จะมาขอตัวเลข
ขอโชคขอลาภ
ล้วง ล้วง จับมาอันหนึ่งก่อน มาสิ ได้เลขอะไร เลขอะไรลูก เลขไหน
เลขอะไรเนี่ย
เลขอะไร เลขไหน
คนก่อนลูก คน คน
อันแรกล้วงไปแล้วนะ ล้วงไปแล้วได้ 3 เอามา
มา มาไหนให้ย่าดูสิ ไหนได้
ไหน ได้เลขอะไร
ไอ้ไข่
เอ้ย ไข่ได้เลข 1 1
โบนัสล้วง
ขอให้ได้เลข
ไหนหนูล้วงอีกลูกหนึ่งลูก
เอาอีกลูกหนึ่ง สาธุ ภาวนาขอให้ได้เลข 2
อ่ะ แล้วไหนล้วงอีกลูกหนึ่งแล้ว ล้วงอีกลูกหนึ่งให้
ไปล้วง
ไหนไปล้วงอีกลูกหนึ่งแล้ว
ไปล้วงอีกลูกหนึ่งนะ เอาไข่ลูกหนึ่ง
ไข่อีกลูกหนึ่งแล้ว คน คนก่อนแล้วค่อยล้วง ไหน
ได้ ได้
ดูสิ
เลข 3
ไหน 3 ตัวเดิมไม่ 3 ตัวใหม่หรอ
โอ้ เลข 3 เลข 3 ค่ะ ค่ะ
313
313
ไม่อะไร เรียกป้ากลับบ้าน
นะครับ เมื่อสักครู่หนูน้อยจับนะฮะ ได้ 1 313 นะ ได้ 313 ตรงนี้ นี่ก็คือบนศาลานะฮะ จุดอีกจุดหนึ่งที่ให้ทุกคนมาร่วมทำบุญนะ
ศรัทธาสาธุชนมีนักท่องเที่ยวมาอย่างไม่ขาดสาย มาตลอด ยังไม่มีวันไหนที่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาอย่างไม่ขาดสาย มาตลอด ยังไม่มีวันไหนที่ไม่มีคนมา
ครับ ก็สรุปแล้วเราก็ได้ตัวเลขไปเป็นแนวทางให้ท่านนะฮะ เมื่อสักครู่เราจับได้นะฮะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจนะฮะ ร่ำลากันไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญที่วัดไตรสามัคคีก็เรียนเชิญเด้อนะฮะ ร่ำลากันไปฮะ จุงกะ สวัสดีครับ